สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พบกับการแข่งขันนะครับในวันนี้ก็คือนั่นคือการแข่งขันในส่วนของ เค เอ็ม ซี M Mark นะครับผมที่
พาซ่านะครับผม
ที่ M Mark Plaza
ครับแถวบางกะปินะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการ
ครับ
นะครับที่ทางฝั่งของอ่า อี ที แอล เนี่ยเราไปเก็บภาพบรรยากาศมานะครับในการแข่งขัน
ครับผมเป็นการแข่งขันแต่ยังอยู่ในชุกซันซันมูนนะครับผมแหม
ใช่ครับก็เป็นน่าจะเป็นรายการย่อย
ครับ
รายการท้ายๆก่อนที่จะเข้าสู่ซอสชิล
ใช่ครับเป็นควันหลงมาดีกว่านะครับผมตอนนี้นี่ซอสชิลมาเรียบร้อยแล้ว
นะครับซึ่ง นะครับก็
นะครับผม
วันนี้เนี่ยถือว่าเราไปดูก่อนที่เราจะจัด deck ใหม่กัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่งมาเพียงแค่วันเดียวเนี่ยน่าจะยังไม่ทันแหละ
เอะนะครับเราไปดูว่าของเก่าเขาเล่นอะไรกันแล้วจะเสริมอะไรยังไงให้ไปนะครับผม
นะครับยังไงเนี่ย ใช่ นะครับเพราะว่าในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่าคัดเอาแบบว่า deck เจ๋งๆดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม
นะครับแต่ที่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับในส่วนของ LYNX Trading Post นะครับ
ครับ เค เอ็ม ซี ครับผู้จัดจำหน่ายซองคุมการ์ดนะครับผม
แล้วก็ eSport Thai League นะครับสำหรับการเก็บภาพบรรยากาศนะครับถ่ายทอดสดแล้วก็เรียกได้ว่าส่งตรงความสนุกนะครับถึงบ้านท่านผู้ชมเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้นะครับเราก็พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะ
นะครับว่าการแข่งขันในวันนี้นะครับทีมงานของเราเนี่ยจะเก็บเอาภาพบรรยากาศของคู่ไหนมานะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับผม ครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ เค เอ็ม ซี M Mark Plaza นะครับ
ครับผม
ก็เป็นการพบกันระหว่างทางฝั่งของ Ten Cat Hero นะครับแล้วก็คุณ เอฟ ซี ปาเข็ม
อ่ะนะครับนี่นี่นี่
ใครคุ้นๆนะ
<laughs> คือไม่ใช่คุณประเข็มนะครับแต่เป็นเอฟ
ใช่ครับแต่ว่า
ซี เขานะครับ
เอฟซี โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณปาเข็มของเราจะมีใครที่ตั้งชื่อว่า เอฟ ซี ปาเข็มด้วยนะครับ
นะครับผมแหมเรียกว่าเป็น pro player จะมี
อ่า
เอฟ ซี แล้วนะครับผม
ใช่ครับอ่ะเปิดมานะครับด้วยโอโดริโดรินะครับของ
ครับ
เอฟ ซี ปาเข็มส่วน Ten Cat Hero เนี่ยเปิดมาด้วยเซราล่านะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม
Nest Ball นะครับเพื่อ search หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบนะครับมาในตำแหน่ง bench นะครับ
แหมนี่เขาใช้สลีป อีวีบักกี้นะครับ
ครับ
<laughs> นึกว่าทางทางนี้ไอเพเลยนะครับผม
อ่านึก นะตอนนั้นที่เราดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของหวัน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 น้อยนะครับ
วันน้อยนะครับผม
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทุกคนเนี่ยชอบติดอันดับเป็นต้นๆเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของอีบุยนะครับ
ครับ อีวีเอะนะครับผม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีความน่ารักแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างพัฒนาการได้ถึงเก้าร่างด้วยกัน
แปลงร่าง
เออหก
อ่าแปะ
แปดร่างใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่านะครับ
อ่านะครับ
ก็เยอะเยอะเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะครับเยอะจริง
นี่คือธาตุของโปเกมอนมีหมดสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยครับประมาณเนี้ยครับคือครึ่งหนึ่งของของธาตุโปเกมอนแล้วนะครับผม
ๆอ่า <laughs> ครับผม อ่าอย่างที่ยังไม่เห็นเนี่ยไม่มีเหล็ก
อ่าใช่ครับผม
ไม่ไม่มีเหล็กอย่างไม่มีเหล็กนะครับ ไม่มีเหล็กเออ
มันไม่มีมังกรนะครับ
แล้วก็อ่า ใช่ แล้วก็ไม่มีเหล็ก ไม่มี
เห็นก็ขาดอีกเยอะนะครับอ่า
normal normal ถ้าเกิด
normal ก็คืออีวีเองแล้วนะครับ
อ่าใช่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  ถ้าเกิดครบเมื่อไหร่เนี่ยผมสุดยอดเลยนะ ผมอยากเห็น อี วี ที่เป็นธาตุเหล็กเหมือนกัน
เอ๊ะนะครับ
<laughs> ครับผม อ่ะ เปิดมาครับคุณพี่ อ่า บิ๊กบอยครับ
ครับผม
ก็โดนทางฝั่งของ เทนแคทฮีโร่ครับ โดนในส่วนของมาชาโดครับ เข้าตาจนเข้าไปครับ
ครับอ๋อเป็นข้าวตาจนจากทาง
โอ้โห
เอฟ ซี ประเข็มนะครับผม
ครับ แล้วทางฝั่งโอโดริโดรินี่ก็ปือแปะ Energy ไว้เพื่อที่จะไว้ใช้หนีนะครับ เพื่อที่จะเอามาอยู่ตำแหน่ง bench นะครับ
ครับผม แต่ว่าก็เข้าตาจนไปก่อนนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เล่น
ครับ
support turn นี้นะครับรู้สึก
อืม
เป็นการเรียกจิราชิกับพิกาจูไซคอมมานะครับแล้วก็หนีโอโดริโดรินะครับให้จิราชิขึ้นไปแนวหน้าเพื่อใช้ความสามารถดวงดาวที่ฐานนะครับผม
ครับ ไม่ค่อยได้เห็นพิคาชูเซคอมอยู่กับโอโดริโดริเท่าไหร่
ครับผมเพราะว่าพิกาจูไซคอมนี่โดนน็อกเอาท์ที่เดียวเนี่ยสามไพ่นะครับผม
นะครับ ใช่ครับ
อาจจะเอามาเล่นกับพวกทางทันเดอร์หรือเปล่านะครับผม
อืม
หรือว่าก็ก็สามใบครั้งเดียวก็คุ้มแล้วนะครับผมอาจจะมองอย่างนั้นนะครับ
อ่าและเป็นเลือก ทางฝั่ง เอฟ ซี บาเคมครับ
ครับ
ก็ใช้ดูดาวที่ฐานครับ เลือกเป็นกุสมาครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะ
อ่านะครับผม
ใช้ ในส่วนของลิเลียครับจั่วเพิ่มอีกการ์ดอีกหกใบนะครับ
ครับผม
ให้ครบแปดใบเอ้ยสาม
โอ้จริงๆเขา
อีกห้าใบครับ
เขามีลิเลียอยู่แล้วเขาน่าจะเล่นลิเลียก่อนหรือเปล่าครับ
อ่า นะครับผมก็กลัว
อ่ะนะครับโอ้นี่เรียกว่าเป็นสุด เขาเรียกว่าลิเลียที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นต่อแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เป็นท้ายๆแล้วที่เราจะได้เห็นคนเล่นลิเลียแล้วนะครับผม
เพราะว่าพอซอชิลมาเนี่ยเราก็จะเรียกได้ว่า
ปรับก็รูปแบบการเล่นหน่อยนึงนะครับผม
เอ่อ ใช่เพราะว่า turn แรกเนี่ยเราจะเล่นการ support ไม่ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อันนี้คือเป็น
จะเข้าตาจนแล้วลิเลียนี่ก็
อันนี้เป็นการแข่งขันหลังก่อนที่จะชุดใหม่มานะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะ
ครับ
ที่ยังเห็นใช้กันได้อยู่นะครับ
ยังเป็นยุคซันมูนอยู่นะครับผม
ครับผม โอ้ เราก็ต้องปรับตัวในการพากย์เหมือนกันนะพี่ เพราะว่า
ใช่ครับผม
การ์ดใหม่ๆมาเนี่ย เราอาจจะต้องแบบเรียกได้ว่าดูกฎกติกากันละเอียดมากขึ้น
ครับจริงๆอย่างชุดใหม่ที่มานี้จะมีของเสริมทางพิกาจูเซคอมนะครับอย่างเป็นพลังงานเรียกว่า
ครับ
Energy Speed นะครับผม
ครับผม
คือติดให้กับโปเกมอนสายฟ้าแล้วจั่วได้ใหม่สองเนี่ยโอ้พิกาจูนี่ฟูลได้ได้สบายขึ้นนะครับผม
ครับผม และทางฝั่งของ Ten Cat Hero ครับ ก็ใช้ในส่วนของเรดาร์พลังงานไฟฟ้านะครับ ดิกาสองใบ
ครับ
search หาโปเกมอน จี เอ็กซ์ สองใบที่เป็นธาตุสายฟ้านะครับ
อ่ะนะครับ V ยังมาไม่ได้
ใช่ครับ อันนี้คือ
<laughs> นะครับ
V ไม่ได้นะ
ค่ะใช่เราบอกไว้ก่อนนะครับผม
ถึงจะเป็นสายฟ้าเหมือนกันนะครับ
ถึงจะสองไพ่เท่ากับ จี เอ็กซ์ นะครับแต่ search ไม่ได้นะครับผม
ครับ อ่า นี่ครับ ก็ search ในส่วนของ พิกาจูเซครอมนะครับแล้วก็เดเดเนะมานะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้สลับนะครับ
ครับผม
เอาตัวทางฝั่งของ Thunder ขึ้น แล้วก็เรียบร้อยครับ นี่ครับ เดเดเชนครับ
เอ๊ะ
จั่วการ์ดหกใบครับ
คือเข้าตาจนไปก็เดเดเชนสวนนะครับ
ครับผม
<laughs> นะฮะ
ก็ทำให้กลับมาได้เร็วนะครับ สำหรับ Ten Cat Hero ครับ ต้องต้องชมนะครับว่า
คือ
ใช้จั่วได้ในส่วนของเอ่อเรดาร์พลังงานไฟฟ้าเนี่ยถือว่าเกมเปลี่ยนพอสมควร
ครับผมแล้วได้เรียกปิกาจูเซคอมออกมาในสนามด้วยนะครับผมอืม
แต่ว่าน่าจะเป็นเกมเร็ว
แต่ว่าหกใบนี้ไม่ไม่ไม่เห็นพลังงานไฟฟ้าเลยครับ
รู้สึกจะมีหนึ่งใบไหมครับพี่มีใบหนึ่งครับ
อ๋อมีหนึ่งใบนะครับโอ้นึกว่าจะโจมตีไม่ได้นะครับผม
มีหนึ่งใบมีหนึ่งใบ โอ้ทำอย่างนั้นเนี่ย
คือ turn นี้น่าจะเป็นการน็อกเอาท์จิราชีเพื่อ take prize หนึ่งก่อนนะครับ
นะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเศร้าเลยนะ โอ้โหใช้ขนาดนี้แล้วยังไม่มีพลังงานมาอีกเนี่ย
<laughs> ครับ อ่ะนะครับอืม
อ่าครับจังหวะนี้ต้องดูครับ เทนไคโร่ใช้เดนจิครับโอ้โห
อ่ะอย่างนี้ก็การันตีพลังงานนะครับผม
อย่างน้อยที่ต้องต้องหาเนี่ยครับ ก็คือ โอ้ตาประทับ reset นะครับ แล้วก็
โอ้โหเขาจะ reset เลยเหรอครับผม
ใช้เลยไหม ใช้เลยไหม
เป็นการ reset ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับผม
ครับผม
อาจจะเห็นว่าทาง เอฟ ซี ประเข็มจั่วจากลิเลียไป เยอะนะครับ
เยอะเยอะแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้นะ
แต่เขาจั่วแล้วเขาไม่ได้เล่นอะไรต่อเนี่ยอาจจะ
ใช่ครับ เพราะถ้าเกิดไปปรับเนี่ยเขาเหลือหกใบได้ได้ใบที่ต้องการเนี่ยมันน่าจะลำลำบากกว่า
คือ อ่ะนะครับผม
จริงๆอาจจะเป็นใบสลับยังดีกว่านะครับ
ครับหรืออาจจะเป็นเนสวันในการเรียกโคเคโค
อ่าปีซึมมา
เพื่อเติมพลังงานให้กับปิกาจูเซคอมรอ turn หน้าก็
อืมนะครับ แต่ว่า Ten Cat Hero ก็คงยังยืนยันที่จะเป็นในส่วนของอ่าตาประทับ reset แล้วใช้เลยครับผม
ครับ อือหือ
ใช้เลยครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ต้องดูครับ
อ๋อ สับมือครับจั่วใหม่นะครับแต่ว่ายังดีที่เป็นต้นเกมนะครับก็คือได้หกใบ
อ่า ใช่ครับ
อาจจะเป็นหกใบที่เฟสเฟสเลยนะครับผม
อืมก็ถือว่า
ตอนนี้ก็
เอฟ ซี ปาเค็มไม่ได้เสียหายอะไรมาก
ครับมีการเช็คพลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในหลุมนะครับว่ามีกี่ใบนะเหมือนจะสามใบนะครับ
นะครับ
เพื่อให้ทางโคเกโค มิซึมได้ดึงกลับมานะครับ
ครับ
ก็ turn นี้น่าเป็นการน็อกเอาท์ง่ายๆของทางเทนแคทฮีโร่นะครับน็อกเอาท์จิราชีด้วย
ครับ
Assault Thunder นะครับผมโจมตีแปดสิบ
ก็ ก็คือท่าของ Thunder เนี่ยก็คือถ้าเกิดมาจากตำแหน่ง bench นะครับ จะสามารถเพิ่มการโจมตีอีก เจ็ดสิบ
ครับผมอันนี้อาจจะเป็นโอโดริโดริในการได้ใช้แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ผมเพราะว่าจิราชีเพิ่งไพ่เดียวเองนะครับผม
นั่นแหละสิครับ เพราะถึงได้ถึงได้บอกว่า
อ่ะ
Ten Cat Hero เนี่ยไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะใช้ตาประทับ reset ในจังหวะนี้
นั่นสิครับผม คือ คือโอโดริโดริก็จั่วได้เติมอยู่ดีนะครับผมมีการเช็คมือนะครับอาจจะเป็นการรีมือกลับนะครับด้วยเข้าตัดจนอีกทีหรือเปล่านะครับ
ครับ อืม
แต่ตอนนี้นี่เทนแคทฮีโร่ take ไปก่อนหนึ่งไพ่แล้วนะครับนำไปก่อน
แล้วก็ใช้ Nest Ball ครับ เพื่อ search หาโปเกมอนพื้นฐานมาตำแหน่ง
ครับ
bench ครับ ต้องดูครับว่าจะเป็นตัวอะไรครับ อาจจะเป็นโอโรราไรชูกับไรชูก็ได้
อ่าหรือจะเป็นโคเคโคปิซึมแต่เหมือนจะไม่มีนะครับ เปิดไปเขาคงต้องหยิบเป็นไลชูอโรล่าไลชูนะครับผม
โอ้ ถ้าไม่มีก็ถือว่าทำให้เกมเนี่ยช้า
อาจจะติดไพ่หรือเปล่านะครับผม
ช้าพอสมควรนะครับ แบบนี้
อ่านะครับคือต้องติดมืออีกสาม turn นี้เหนื่อยนะครับ
ครับ
คือเร็วสุดก็คือสอง turn บวก Thunder Mountain ซึ่งเมื่อกี้ มีหรือเปล่าต้องรอดูนะครับผม หยิบมาเป็นไลชูโรล่าไลชูครับอ๋ออยู่บนมืออยู่แล้ว
ครับผม
นะครับผมเนี่ย
โอ้โห เมื่อกี้นี่ผมเห็นคุณ เอฟ ซี ปาเค็มเนี่ยมีแอปโซด้วยแต่แกไม่เลือกมานะครับ
ครับ อ่านะครับ
เพราะว่าคือ
เขาอีกฝั่งมีโซนอัศนีบาตของเซราโอล่า จี เอ็กซ์อยู่แล้ว
ใช่ คือแอปโซเนี่ยทำให้ค่าหลบหนีเพิ่มอีกหนึ่งแต่ว่าถ้าอัศนีบาตเนี่ย
ใช่ครับ คือทำให้เป็นศูนย์
ถ้า ทำให้เป็นศูนย์ทำให้ค่าโจมตีพลังงานในการหลบหนีไม่มีก็ไม่เพิ่มนะครับผม
อ่าใช่ครับผม
หลายๆคนอาจจะแบบสงสัยอยู่ เอ๊ะ อย่างนี้ถ้าเกิดเราลงแอปโซมาก็ต้อง
เราจะคิดอันไหนก่อนใช่ไหมครับ
เออ ใช่
นะครับก็จริงๆมันจะถ้าอะไรที่ทำให้เป็นศูนย์คือไม่มีเนี่ยจะจะลบทุกอย่างนะฮะ
จะไม่เพิ่ม จะ ถ้าจะบอกว่าเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่ง แต่เราไม่มีก็ไม่ได้เพิ่ม
อ่ะ อ่ะ ก็ไม่ได้เพิ่ม
นะครับผม
คือเป็นติดลบ infinity ครับบวกหนึ่งก็ยังก็ยังติดลบ
ครับผม
infinity อยู่
อ่า นะครับ จังหวะนี้ครับ เอฟ ซี ปาเคมครับก็แปะ
ครับ
Energy ให้กับ อ่า ทางฝั่งของ อ่า พิกาชูเซคอมนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของคาปูเคไคโคปิซึมนะครับ
ครับผม
เอาในส่วนของ อ่า Energy อยู่ในตำแหน่งทิ้งการ์ดขึ้นมาครับแต่
คือบนมือเขามี Thunder Mountain นะครับคือพร้อมที่จะถ้ามีสับเปลี่ยนโปเกมอนก็ขึ้นไปตีได้
ใช่ แต่ว่า ครับ แต่ปัญหาคือผมยังไม่เห็นสับเปลี่ยนโปเกมอนอยู่บนมือแกครับ
แกยังไม่ได้ใช้อ๋อนี่ครับคุสมามาแล้วครับผม
อ่าคุสมา ก็น่าจะเป็น ถ้าจะเรียกเนี่ยคงต้องเป็นในส่วนของพิกาชูเซคอมนะครับ น่าจะดีกว่า
อ่ะ นะครับ
นะครับ เพราะว่าอย่างน้อยคือสามไพ่แล้วก็เป็นตัวตีที่จะทำตั้งต้น ตัวตั้งต้นที่ทำให้มีการ์ด Energy ในสนามของฝั่ง เทน Cat Hero
หรืออาจจะเก็บไพ่เร็วนะครับเป็นเดเดเนะนะครับบวกด้วยพลังไฟฟ้ามันก็จะสามารถน็อกเอาท์ได้
อืม
full drive ได้
โอ้แต่เป็นเลือกเซราโอล่ามานะครับซึ่ง
ครับบนมืออาจจะมีพลังไฟฟ้าเยอะก็ได้ครับเข็มพลังไฟฟ้าบวกสามสิบ
แต่
สามสิบก็จะเป็นสองร้อยสิบน็อกเอาท์พร้อมกับโอ้โห
อืม
full full drive ด้วยนะครับผมลงมาแล้วครับ
ครับผม
Thunder Mountain นะครับผมเอาติดผ้าคาดหัวแล้วครับ
อืม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ
แปดสิบ
damage นะครับ ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าเซราโอล่านี่เลือด
ครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ damage นะครับ
อ่าครับผม
อ่า นะครับ ต้องดูครับ มีอะไรอีกสักหนึ่งใบไหม แท่งพลังงานไฟฟ้า แล้วมีไหมครับ มาครับแท่งพลังงานไฟฟ้าครับแล้วก็เป็นฟ
มาแล้วครับโอ้โหโหโห แล้วก็เป็น
ลูไดครับ
full drive น็อกเอาท์ครับผมแล้วก็
โจมตีนะครับ หนึ่งร้อย อ่า ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ damage
ครับผม
โอ้โห
ก็
เต็มเต็มแน่นๆครับ
ครับ
damage
เก็บเซราล่านะครับทำให้โซนอัศนีบาทไม่ไม่ทำงานแล้วนะครับผม
ครับผม
แล้วก็ชาร์จพลังงานให้กับพิกาจูอ่าไลจูอาโรล่าไลจูนะครับผม
แหม ครับผม โอ้โห ผม ผมอยากจะให้แกชาร์จในส่วนของตัวพิกาชูเซคอมตัวหน้าเหลือเกิน ครับผม โอ้โห ถ้าเกิดชาร์จตัวหน้าเนี่ย
แต่มันเสี่ยงเกินไปนะครับผมเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ย ถ้า Ten Cat Hero set up พิกาจูเซคอมแล้วกดแท็กโบสวนบวกกับผ้าคาดหัวหรือหรือพลังไฟฟ้าเนี่ยพลังงานอาจจะล่วงไปหมดก็ได้นะครับผม
<laughs>
แล้วก็ไลจูโรล่าไลจูเนี่ยเลือดเยอะกว่าแล้วก็ถ้า
ครับผม
จี เอ็กซ์ แรงกว่า
อ่าใช่ครับ
ซึ่ง one hit ได้แบบไม่ต้องบวกอะไรมากนะครับผม
อืมนะครับ
นะแล้วคือมันมี Thunder Mountain ทิ้งไว้ให้ทาง
อ่า ใช
Ten Cat Hero
่
ใช้ด้วยนะครับ
ครับผม
Ten Cat Hero อาจจะช็อตคืนก็ได้นะครับ จี เอ็กซ์ ของเดเน
<laughs>
มาดูกันว่าจะพลิกเกมยังไงนะครับตอนนี้ เอฟ ซี ปาเค็ม take มาอีกสองไพ่นะครับผมเอ๊แต่ไพ่ของ Ten Cat Hero นี่ take ไปแล้วไพ่หนึ่งหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องรอรอ
ใช่ครับเทคไปไพ่หนึ่งครับ
อ่ะนะครับเป็นจริงๆเป็นสี่ต่อห้านะครับผมเดี๋ยวรอทีมงานปรับให้นะครับผม
อ่า เดี๋ยวสักครู่
ครับก็เป็น Hyper Ball นะครับทิ้งอ่าสเก็ตบอร์ดหลบหนีนะครับกับพลังงานไฟฟ้าไปนะครับ
ครับผม
ก็คงเป็นโคเคโคหรือปิซึมมาเหมือนกันหรือเปล่านะครับ
ก็ถ้าเป็นคอยโคปริซึมนี่คือจะทำให้ damage เนี่ยทะลุเลยทีเดียวนะครับสำหรับในส่วนของตัวพิคาชูไซคอมนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งหมดตอนนี้เนี่ยคือหก ห้า หก สามสิบ
อ๋อหมายถึงโคเคโค จี เอ็กซ์ หรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับไคโค จี เอ็กซ์นะครับผม
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้พลังงานในบอร์ดยังมีไม่เยอะครับมันถึงน่าจะเป็นโอแต่หยิบมาเป็นจิราชินะครับผม
โอ้โห
อ๋อแต่ก็
ก็
ใช้โจมตีได้เพราะว่ามีทาง Thunder Mountain ด้วยนะออกมาเรียบร้อยครับผมโคเคโคจี
นั่นไงครับมาแล้วครับ แต่ต้องมีแต่ต้องขอ
เอ็กซ์ นะครับ
Energy หนึ่งใบนะ
ครับ
นี่ครับผมเรียบร้อยครับ ก็ถือว่ามีครบสามใบนะครับ เพราะว่าในสนามมี
โอ้โห
Thunder Mountain อยู่
อาจจะเป็น จี เอ็กซ์ Knockout เลยหรือเปล่านะครับผมเหมือนจะหยิบมาแล้วนะครับแล้วก็
โอ้โห
จี เอ็กซ์ ครับ Knockout ทางพิกาจูเซคอมนะครับไป <laughs> ถ้าเมื่อกี้ชาร์จพลังงานไว้นี่
เรียบร้อยเลยนะ
<laughs> ครับ เนี่ยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้นะครับทางฝั่งของ เอฟ ซี ปาเค็มนะครับก็จะต้องเลือกนะครับโปเกมอนขึ้นมาในตำแหน่งต่อสู้ก็น่าจะเป็นมาชาโดนะครับผมที่ขึ้นมา
ครับ เอ่เพื่อที่จะให้ไลจูลาล่าไลจูขึ้นมาตอนหลังก็ได้เพื่อใช้ทางเทนเนมช็อคนะครับผม
ใช่ ครับผม
หรืออาจจะเป็น Riding Thunder เพื่อน็อกเอาท์เลยก็ได้นะครับแล้วหลบตัวเองไปข้างหลัง
ครับ ใช่ครับ
คือตอนเนี้ยทาง Ten Cat Hero take ไปอีกสามไพ่นะครับเหลือแค่สองไพ่ซึ่งก็คือมีโอโดริโดริเป็นเป้านะครับ
คือความยากของ Tank Cat Hero คือถ้าพาปูเคโคตัวนี้โดนน็อกเอาท์เนี่ย คือเขาจะ
ไม่มีพลังงานในบอร์ดในสนามนะครับ
ไม่มีพลังงานโจมตีนะครับ ใช่ครับ
แต่ยังมีคาปูโคโคพิซึมยังไม่ได้ใช้
ครับผม
ก็ยังเติมพลังงานได้อยู่นะครับผม Thunder Mountain นี่น่าจะอยู่อ๋อเหมือนจะมีการเปลี่ยนนะครับ
อื ม อ่า นะครับ
stadium นะครับปิดไม่ให้ทาง
ใช่
Ten Cat Hero
เพราะว่าถ้ายังมีทางฝั่งของ Thunder เอ่อ Thunder Stadium Thunder อยู่เนี่ย
ครับ
จะทำให้ Ten Cat Hero เนี่ย คือสามารถใช้งานได้ด้วย
แอบ
แล้วก็อาจจะเสี่ยงโดนตีสวนคืนนะครับ
ครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นโอโดริโดรินะครับใช้ก่อนนะครับ
อ่าจั่วก่อน
ด้วยระบำเส้นวิญญาณนะครับจั่วสามใบถ้า turn ที่แล้วโดนโปเกมอนโดนน็อกเอาท์ไปนะครับ
อ่ะ โอเคครับ ต้องดูครับว่าจะมีอะไรอยู่ในมือครับ แล้วก็เป็นแท่งพลังงานไฟฟ้านะครับ หนึ่งใบ
ครับผม
คือตอนนี้เนี่ยคาปูเฮโคเนี่ยโดนน็อกเอาท์แน่นอนนะครับ ถ้าทางฝั่งของ อ่า ตัวคุณ เอฟ ซี ปาเค็มเนี่ยเอาโรล่าไลชูกับไลชูขึ้นมาได้นะครับ
ครับแล้วก็เปลี่ยน stadium เป็นป่าโทคิวะนะครับผมซึ่งสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบเพื่อ search พลังงานพื้นฐานได้หนึ่งใบนะครับ
อือหือ ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ เพราะว่ายังไม่ได้แปะ Energy นะครับใน turn นี้
อ่าครับผมแล้วก็ติดพลังงาน ให้กับทางมาชาโดนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นการหนี
ครับผม
นะครับด้วยการทิ้งพลังงานนะครับ แล้วก็ใช้ Hyper Ball ด้วยนะครับ
อาจจะ search นะครับผมที่จะเห็นนะครับที่จะออกมาอีกหนึ่งใบนี้แหมอาจจะเป็น
คือแผนของ เอฟ ซี ปาเคมเนี่ยจะยากหน่อยหนึ่งตรงที่น็อกโคเคโคแล้วต้องเหลืออีกสองไพ่อ่าก็อาจจะต้องเก็บเดเดเนะนะครับที่ที่จะง่ายสุดนะครับผมอ๋อแล้วก็มาเป็นแอปโซนะครับ
ครับผม อืม
คือพอเซราล่าโซนอัศนีบาทของทางเทนแคทฮีโร่ตกไปแล้วเนี่ย ก็เอามาล็อกเลยไหมครับ ไม่ให้ไม่ให้ขึ้นมาจิตบิดจิราชีแล้ว
หนีลงไปได้ง่ายๆ
ใช้สเก็ตบอร์ดหลบหนีฟรีนะครับ
ครับผม ก็ทำให้เล่นยากขึ้นไปอีกครับแบบนี้ครับและจังหวะนี้ครับทางฝั่งของ
ครับ
เอฟ ซี ปาเคมครับก็ถอยทางฝั่งของมาชาโดลงมานะครับแล้วก็กำลังจะโจมตีครับด้วยท่าโจมตีนะครับแทนเดมช็อคนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ต้องแปะต้องแปะอีกสักใบหนึ่งนะครับนั่นคือในส่วนของผ้าคาดหัวความแน่วแน่เนี่ย
อ๋อแต่เขาใช้พลังไฟฟ้าไปแล้วครับ
โอ้แต่เขาไม่ใช้ไม่แปะผ้าคาดหัวทิ้งไว้ด้วยนะ
เอ่ออ๋อ เขามีบนมือเหรอครับ
ใช่ครับเมื่อกี้
โอ้โหน่าจะเก็บไปใช้ใบอื่นหรือเปล่าครับ
เอออ่าตามทับรีเซ็ตก่อนนะ
โอ้แล้วตาประทับ reset นะครับใบนี้
อืม
ทำไมตาประทับ reset เข้าไป Lost Zone
<laughs> ไม่ต้องเข้ารอโซนน่ะตามทับรีเซ็ตเนี่ย
ครับผม นะครับก็รีมือฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้เหลืออ่าสับการ์ดเข้ากองแล้วจั่วตามจำนวนไพ่ที่เหลืออยู่นะครับก็เหลือสองใบ
โอ้โหแล้วเหลือแค่สองไพ่นี่คือยากเลยทีเดียวครับ
แล้วกับสนามที่ไม่มีไม่มีพลังงานเลยนะครับ
อืมแล้วก็ใช้ส่วนของปาโทคิวะครับก็ดิส
ครับ
พิกาชูไซคอมลงไปในตำแหน่งทิ้งการ์ดครับ
เรียกว่าคือรีดกองเผื่อว่าโดนตาประทับ reset สวนเหมือนกันนะครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ที่รีดไปเนี่ยรู้สึกว่า energy น่าอ่าพลังงานเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับ
โอ้ถ้าหมดนี้ลำบากนะครับ เพราะว่า Riding Price นะครับ ต้องใช้ ห้า พลังงานในการ ตีถึง สองร้อยห้าสิบ นะครับ
ครับผม
ไม่งั้นนี่จะตีได้แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบซึ่ง
แต่ไม่รู้ว่า take prize มาเนี่ยจะได้หรือเปล่า
อ่ะนะครับผม
โอเคครับ
ก็เป็นเทนเทเนมช็อคนะครับผม ตีแปดสิบ
นะครับ
บวกกับ การที่มาจาก bench อีก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ บวกพลังไฟฟ้าอีก สามสิบ นะครับผม น็อกเอาท์โคคิโค จี เอ็กซ์ ไปนะครับ take ไปสองไพ่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เหลือ สองไพ่สุดท้ายของทั้งคู่ครับ เห็นแคทฮีโร่เนี่ยก็ มีเป้าง่ายๆคือเดเนเน่
หรือก็จะเอ่อเดี๋ยวนี้ง่ายสุดนะครับเพราะเลือดแค่หนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้น
ครับ ซึ่ง Thunder เนี่ยโจมตี แปดสิบ
อ่าฮะ
ถ้าบวกผ้าคาดหัวพลังไฟฟ้า
ผ้าคาดหัว
สอง ใบกุสมาก็จะปิดเกมได้ แต่ว่าตามประทับ reset โดนไปเหลือ สอง ใบนะครับผม
อืม ยากเลยทีเดียวครับ
เอ๊ะ อ๋อยังมีดวงดาวที่ฐานของจิราชิอยู่นะครับ
แต่ว่าอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะต้องรอเอ่อแปะให้กับทางฝั่งของพิกาชูเซคอมไว้ก่อน
ครับ
เพราะอย่างน้อยคือเหลือสองไพ่
คือถ้า turn นี้ แอบ
ถ้าไม่โดนเดเดเนะเรียกขึ้นไปโจมตีเนี่ยผมว่าก็ยังไงก็ยังพอมีโอกาสอยู่
แอบนะครับผม ก็เป็นการเช็คมือนะครับผม ฝั่งตรงข้าม โอ้โห เหลือ
โอ้แต่ว่าเขามีกุสมาครับ
พึบเลย
โอ้โหดังนั้นเนี่ยเทนแคทฮีโร่ครับ turn นี้ต้องถือว่าต้องเก็บให้ได้แล้วครับ
ครับ
เอาละครับความยากของเทนแคทฮีโร่ครับตอนนี้
อ๋อดวงดาวที่ฐานนะครับผม เปิดการ์ดห้าใบหยิบ อ่าเทรนเนอร์ได้หนึ่งใบนะครับผม
ครับโอ้โหยากเหลือเกินครับเทนแคทฮีโร่
คือยากเพราะว่าโดนตามทับ reset มาด้วยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับนอกจากว่าเขาจะมีตาประทับรีเซ็ต
คือ
ซึ่งมาเก็บทางฝั่งของ เอฟ ซี บาเคมเนี่ยจะทำให้เกมอาจจะสูสีขึ้น
อ่ะนะครับผม
เพราะว่าโอโดริโดริจะไม่ทำงานแน่นอนนะครับ
อ่าเพราะว่าไม่ไม่ได้น็อกเอาท์นะครับผม
ครับผม เอาละครับ แบบนี้ครับทางฝั่งของ Ten Cat Hero ครับ ก็ต้องดูครับว่าแกจะหยิบอะไรขึ้นมาครับ ห้าใบที่มีอยู่เรามองไม่เห็นเท่าไหร่นะ
ครับ เหมือนจะเอาเป็นชิโร่นะ
โอ้เป็นชิโรนะนะครับ เอาละครับ ตัวขอให้ได้ในส่วนของตาประทับรีเซ็ตอีกสักใบหนึ่ง
คือชิโร่นะหกใบนี้ต้องเป็น โคเคโค
อือฮึ
โอ้แต่ว่าก็เราเป็นสับเปลี่ยนพลังงานนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเข็มหรือผ้าคาดหัวสักสองใบอ๋อแต่ จี เอ็กซ์ เขาใช้ไปแล้วด้วยครับ
ใช่ครับผม
จะจะกด Tac Bolt จี เอ็กซ์ เพื่อน็อกเอาท์ไลชูแล้วล่าไลชูก็ยากหน่อยนะครับ คือ full drive เนี่ย ถ้าจะน็อกเอาท์ไลชูแล้วล่าไลชูได้เนี่ยต้องบวกประมาณเข็มสี่นะครับโอ้โห
อืม
ก็มาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับผม ก็เป็นการเช็คทรัพยากรนะครับ ในกองทิ้งว่าเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ ก่อนที่จะเล่น ชิโรนะนะครับ เพราะว่าน่าจะมีใบอื่นในการเล่นอยู่ เหมือนจะมีเดนจินะครับผมก็คงเป็นเดนจิตาประทับรีเซ็ตหรือเปล่านะครับ
อืม แต่เดนจินี่รู้สึกแกจะใช้ในเป็นส่วนของป่าโทคิวะครับพี่
อ๋อใช้ป่าโทคิวะนะครับ ทิ้ง เพื่อหยิบพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบนะครับผม
อืม แต่แต่ก็อาจจะเมื่อกี้ใช้เดนจิจะสวยกว่านะ
แต่อาจจะไม่มีตาประทับรีเซ็ตแล้วเพราะว่าใช้ไปตอนต้นเกมนะครับ
เขาใส่สองใบอะพี่
อ๋อสองใบนะครับผม
โอ้โห เอาละครับ ตอนนี้ครับ Ten Cat Hero
หรือมีอยู่บนมือแล้วหรือเปล่าครับ
เอ้าต้องดูครับ
ครับ
คือก็ต้องลุ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยมือ เอฟ ซี ปลาเค็มอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย Ten Cat Hero ยังไง
โอ้แล้วติด ติดพลังงานไฟฟ้าบวกผ้าคาดหัวนะครับ ให้กับทางทันเดอร์แล้วก็ชิโรนะครับหกใบนะครับ
โอ้โห
คือ
แม่
ใช้ชิโรนะแล้วจะใช้กุสมาไม่ได้แปลว่า เขามีเกตแคชเชอร์หรือเปล่านะครับ
ก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าสลับเนี่ยก็ยากอยู่แล้วนะครับ เพราะมีแอปโซอยู่ คือตอนนี้ Ten Cat Hero เงื่อนไขมันเยอะเหลือเกินครับ
ครับในการที่จะชนะในรอบใน turn นี้นะครับผม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าเขาหาตาประทับรีเซ็ตได้เนี่ย อาจจะทำให้เกมเนี่ย
ยื้อไปอีกหนึ่ง turn ได้
อ่าสูอ่าใช่อย่างน้อยอีกหนึ่ง turn นะครับผม
อีกหนึ่ง turn ก็คืออาจจะใช้ supporter ได้ใหม่ด้วยนะครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้ต้องดูครับทางฝั่งของ เอฟ ซี ปลาเค็มครับจะ
ครับ
ทำยังไงครับ แล้วจั่วขึ้นมาครับ หกใบ มีเนจี้ มี โอ้โหทันเดอร์มอเทน
โอ้มี Thunder Mountain นะครับผม
โอ้โห ไม่มี
อ่าแต่มีโอโดริโดริเหมือนกันนะครับ
โอ้โหเอาดิโอริโดริครับ จั่วสามใบครับ จะมีไหมครับ ตาประทับรีเซ็ต ใบที่สาม โอ้โห ไม่มีครับ
อืม
เอาโหเอาละครับ
ยากแล้วครับงานยากแล้วครับ
แบบนี้ครับ โอ้โห แล้วจริงๆแกมี แหม
ตอนนี้ได้แต่น่าจะต้องทิ้งจิราชิไว้แนวหน้า แล้วก็ลุ้นให้อีกฝั่งไม่ไม่มีกุสมานะครับ
แต่เขามีครับพี่ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมีครับเอฟ
<laughs> แต่
ซี ปลาเค็มเนี่ย
มือขนาดนี้ โอ้โห
ถือรอไว้ตั้งแต่บ่ายแล้วครับผม โอ้โห
ครับโอ้โหถือรอตั้งแต่บ่าย
ใช่ครับ
ถือถือเริ่มตั้งแต่ก่อนการแข่งเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้โห นะครับ
เอาครับต้องทำยังไงดีครับ Ten Cat Hero ใน turn นี้ครับเขาจะรู้ตัวเองหรือเปล่าว่าโอ้ผ่าน
ครับ
turn นี้ไปเนี่ยเรียบร้อย แล้วบอกผ่านครับ
ครับเป็นผ่านครับก็โอ้โห top
กุสโอ้โหและ
top deck ด้วยนะครับ
top deck กุสมาเรียบร้อยครับ FC PLAKEMZ ครับเอาชนะทางฝั่งของ Ten Cat Hero ไปได้ครับ
ครับผมก็คือสามารถกุดมาเอาทาง มาชาโดขึ้นไปแล้วก็ใช้ปาดหึกวะหาพลังงานมาแล้วก็หนี
ครับผม อ่า
แล้วก็เอาไลชูโรล่าไลชูไปเทนเนมช็อคอ่าเดเนเนะได้พอดีนะครับผม
ครับผมนะฮะอ่ะโอเคนี่ก็คือการแข่งขันนะครับของการรายการ เคเอ็ม
ครับ
ซี นะครับ M Mark Masa นะครับ
ครับผมแหม
ก็จบไปในคู่คู่แรกของอ่ะคู่นี้ของเรานะครับอ่ะ
อืม
โอเคครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากเลยทุกการติดตามนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้นะครับแต่ว่าก่อนจากกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
LYNX Trading Post ครับผม
ครับ เค เอ็ม ซี ครับผม
eSport Thai League ครับผมก็ไปทำการเก็บภาพบรรยากาศจากร้านต่างๆมานะครับและส่งตัวให้ผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านเลยทีเดียว
ครับผม ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับผม
ใช่ครับก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ครับก็มากดติดตามรอไว้ได้นะครับ
นะครับ ใช่ครับผมครับอ่ะวันนี้นะครับก็ครบถ้วนทุกอย่างนะครับหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปนะครับพวกเราทั้งสองคนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ครับผม MaGuRosarus ครับ
ครับผม BIGBOSS ครับผม
ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็พบกับการแข่งขันนะครับในวันนี้ก็นั่นคือการแข่งขันในส่วนของ เค เอ็ม ซี M Mark นะครับผมที่
พาซ่านะครับผม
ที่ M Mark Plaza
ครับแถวบางกะปินะ
ใช่ครับผม
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการ
ครับ
นะครับที่ทางฝั่งของอ่า อี ที แอล เนี่ยเราไปเก็บภาพบรรยากาศมานะครับในการแข่งขัน
ครับผมเป็นการแข่งขันแต่ยังอยู่ในชุกซันซันมูนนะครับผมแหม
ใช่ครับก็เป็น น่าจะเป็นรายการย่อย
ครับ
รายการท้ายๆก่อนที่จะเข้าสู่ซอสชิล
ใช่ครับเป็นควันหลงมาดีกว่านะครับผมตอนนี้นี่ซอสชิลมาเรียบร้อยแล้ว
นะครับซึ่ง นะครับก็
นะครับผม
วันนี้เนี่ยถือว่าเราไปดูก่อนที่เราจะจัด deck ใหม่กัน
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่งมาเพียงแค่วันเดียวเนี่ยน่าจะยังไม่ทันแหละ
อ่ะนะครับเราไปดูว่าของเก่าเขาเล่นอะไรกันแล้วจะเสริมอะไรยังไงไม่ไปนะครับผม
นะครับยังไงเนี่ย ใช่ นะครับเพราะว่าในการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเราก็เรียกได้ว่าคัดเอาแบบว่า deck เจ๋งๆดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
ครับผม
นะครับแต่ที่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับในส่วนของ LYNX Trading Post นะครับ
ครับ เค เอ็ม ซี ครับผู้จัดจำหน่ายซองคุมการ์ดนะครับผม
แล้วก็ eSport Thai League นะครับสำหรับการเก็บภาพบรรยากาศนะครับถ่ายทอดสดแล้วก็เรียกได้ว่าส่งตรงความสนุกนะครับถึงบ้านท่านผู้ชมเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับอ่ะโอเคครับวันนี้นะครับเราก็พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่ะ
นะครับว่าการแข่งขันในวันนี้นะครับทีมงานของเราเนี่ยจะเก็บเอาภาพบรรยากาศของคู่ไหนมานะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ครับผม ครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ เค เอ็ม ซี M Mark Plaza นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางฝั่งของ
ครับผม
Ten Cat Hero นะครับแล้วก็คุณ เอฟ ซี ปาเข็ม
อ่ะนะครับนี่นี่นี่
ใครคุ้นๆนะ
<laughs> คือไม่ใช่คุณปลาเข็มนะครับแต่เป็นเอฟ
ใช่ครับแต่ว่า
ซี เขานะครับ
เอฟ ซี โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าคุณปาเข็มของเราจะมีใครที่ตั้งชื่อว่า เอฟ ซี ปาเข็มด้วยนะครับ
นะครับผมแหมเรียกว่าเป็น pro player จะมี
อ่า
เอฟ ซี แล้วนะครับผม
ใช่ครับอ่ะเปิดมานะครับด้วยโอโดริโดรินะครับของ
ครับ
เอฟ ซี ปาเค็มส่วน Ten Cat Hero เนี่ยเปิดมาด้วยเซราล่านะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของ
ครับผม
Nest Ball นะครับเพื่อ search หาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบนะครับมาในตำแหน่ง bench นะครับ
แหมนี่เขาใช้สลีป อีวีแบ็กกี้นะครับ
ครับ
<laughs> นึกว่าทางทางนี้ไอเพเลยนะครับผม
อ่าแล้ว นะตอนนั้นที่เราดูเนี่ยก็จะมีในส่วนของหวัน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 น้อยนะครับ
วันน้อยนะครับผม
อ่านะครับก็ถือว่าเป็นโปเกมอนอีกหนึ่งตัวนะครับที่ทุกคนเนี่ยชอบติดอันดับเป็นต้นๆเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของอีบุยนะครับ
ครับ อีวีเอะนะครับผม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขามีความน่ารักแล้วก็สามารถเปลี่ยนร่างพัฒนาการได้ถึงเก้าร่างด้วยกันเออหก
แปลงร่าง อ่าแปะ
แปดร่างใช่ไหมพี่
ครับผม
อ่านะครับ
เอะนะครับ
ก็เยอะเยอะเยอะมาก
ใช่ครับผม
นะครับเยอะจริง
นี่คือธาตุของโปเกมอนมีหมดสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยประมาณเนี้ยครับคือครึ่งหนึ่งของของธาตุโปเกมอนแล้วนะครับผม
ๆอ่า <laughs> ครับผม อ่าอย่างที่ยังไม่เห็นเนี่ยไม่มีเหล็ก
อ่ะใช่ครับผม
ไม่ไม่มีเหล็กอย่างไม่มีเหล็กนะครับไม่มีเหล็กเออ
ทำไมไม่มีมังกรนะครับ
แล้วก็อ่าใช่แล้วก็ไม่มีเหล็กไม่มี
เห็นก็ขาดอีกเยอะนะครับอ่ะ
ถ้า normal normal ถ้าเกิด
หนอมอก็คืออีวีนี่เองแล้วนะครับ
อ่าใช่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  ถ้าเกิดครบเมื่อไหร่เนี่ยผมสุดยอดเลยนะผมอยากเห็น อี วี ที่เป็นธาตุเหล็กเหมือนกัน
เอ๊ะนะครับ
ครับผมอ่ะเปิดมาครับคุณพี่อ่าบิ๊กบอยครับ
ครับผม
ก็โดนทางฝั่งของเทนแคทฮีโร่ครับโดนในส่วนของมาชาโดครับเข้าตาจนเข้าไปครับ
ครับโอ้โหเป็นข้าวตาจนจากทาง
โอ้โห
เอฟ ซี ประเข็มนะครับผม
ครับแล้วทางฝั่งโอโดริโดรินี่ก็ปือแปะ Energy ไว้เพื่อที่จะไว้ใช้หนีนะครับเพื่อที่จะเอามาอยู่ตำแหน่ง bench นะครับ
ครับผม แต่ว่าก็เข้าตาจนไปก่อนนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้เล่น
ครับ
support turn นี้นะครับรู้สึก
อืม
เป็นการเรียกจิราชิกับพิกาจูเซคอมมานะครับ แล้วก็หนีโอโดริโดรินะครับ
ครับ
ให้จิราชิขึ้นไปแนวหน้าเพื่อใช้ความสามารถดวงดาวที่ฐานนะครับผม
ไม่ค่อยได้เห็นพิคาชูเซคอมอยู่กับโอโดริโดริเท่าไหร่
ครับผม เพราะว่าพิกาจูเซคอมนี่โดนน็อกเอาท์ที่เดียวเนี่ยสามไพ่นะครับผม
นะครับ ใช่ครับ
อาจจะเอามาเล่นกับพวกทางทันเดอร์หรือเปล่านะครับผม
อืม
หรือว่าก็ก็สามใบครั้งเดียวก็คุ้มแล้วนะครับผมอาจจะมองอย่างนั้นนะครับ
อ่าและเป็นเลือก ทางฝั่ง เอฟ ซี PLAKEMZ ครับ
ครับ
ก็ใช้ดูดาวที่ฐานครับเลือกเป็นกุสมาครับแล้วจังหวะนี้เหมือนจะ
อ่านะครับผม
ใช้ ในส่วนของลิเลียครับจั่วเพิ่มอีกการ์ดอีกหกใบ
ครับผม